สวัสดีค่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวยค่ะ มื้อนี้นะคะเฮาจะมาตามแนวทางเด็ดๆค่ะ สูตรหวยลาวหวยฮานอย ของเซียนสมุทรสาครเนาะค่ะในงวดวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ หลังจากที่งวดวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของเซียนเข้าตรงๆเลยนะคะสำหรับหวยลาวพัฒนาเนาะค่ะ ก่อนอื่นก็จะพามาเบิงเลขของเซียนงวดที่ผ่านมาก่อนเนาะค่ะ ว่าเลขของเซียนเข้าจังใดเนาะค่ะเข้าอีหลีค่ะท่านผู้ชมผู้ใดบ่ได้เข้ามาเบิงกะ ไปเบิงย้อนหลังได้เด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อเฮาบ่แม่นว่าเลขออกแล้วเฮาจังมาลงเด้อค่ะท่านผู้ชมเฮาลงก่อนเลขจะออกมื้อนึงเลยเนาะค่ะสำหรับสูตรหวยรายวันเนาะค่ะท่านผู้ชมทางช่องแพรพารวยเฮาเนาะค่ะ เป็นช่องน้องใหม่ที่ต้องการเสนอแนวทางดีๆเด็ดๆให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮามีตัวเลขดีๆเนาะค่ะมีแนวทางดีๆไว้พิจารณาเนาะค่ะตั้งใจเฮ็ดอีหลีค่ะผู้ใดก็ตามเนาะค่ะที่มีตัวดีเลขดีๆหรือแนวทางดีๆอยากแบ่งปันให้คนอื่น ให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาเนาะค่ะ ได้ มีตัวเลขแนวทางดีๆนำกะติดต่อทั้งช่องแพรพารวยเขามาได้เลยเด้อค่ะทั้งช่องพร้อมที่จะเป็นสื่อกลางให้ทุกๆท่านเนาะค่ะท่านผู้ชม ก่อนอื่นกะมาเบิ่งเลขงวดที่ผ่านมาของเซียนสมุทรสาครในงวดวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาก่อนนะคะ เลขของเซียนเขาคักเขาเนเนาะค่ะสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะท่านผู้ชม เซียนเพิ่นให้มาหน่อยๆเน้นๆเนาะค่ะ หน่อยคักหน่อยแน่อีหลีเนาะเพิ่นให้มา ห้าชุดห้าหางเนาะค่ะเพิ่นจะให้หน่อยๆเน้นๆแบบนี้เนาะค่ะ แล้วก็เลขเนาะค่ะ ที่ออกเนาะค่ะท่านผู้ชม สำหรับเลขวิ่งเลขแล่นเพิ่นนี่เข้าดีค่ะ นี่ค่ะ ห้าน้อยบ่ว่าจะเป็นห้าน้อยเข้าตั้งแต่ห้าน้อยพิเศษมากเนาะค่ะ แปดสามกับเข้าแปดตรงๆเนาะค่ะผู้ใดสายวิ่งสายรูดคงจะโชคหมาน ตั้งแต่ห้าน้อย แรกห้าน้อยตอนเย็นนะคะพิเศษมาเลยเนาะแปดสามกับมานะคะ พระน้อยปกติก็มาแปดหกเนาะค่ะท่านผู้ชมสำหรับนี่ค่ะ กะเข่าคือเก่าเนาะค่ะสำหรับเลขเก้าแปดของเซียนเนาะค่ะ เก้าแปดกับกลับหัวเป็นหกแปดเนาะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าทั้งช่องก็จะเน้นย้ำว่าเก้ากับแปดเก้ากับหก เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะ สำหรับเลขเซียนสมุทรสาครเนาะค่ะเข่าอีหลีค่ะแล้วก็ภาพน้อย วี ไอ พี เนาะค่ะเลขออกเก้าแปดสองกับแปดแปดนะคะ สายวิ่งสายรูดก็ได้ทุกน้อยเลยเนาะค่ะ สำหรับเลขเซียนสมุทรสาครเนาะค่ะพ่อมาหอดลาวพัฒนาเนาะค่ะท่านผู้ชมเลขที่ออกเนาะค่ะ ห้าสี่เนาะค่ะสามห้าสี่ตรงๆเลยเนาะค่ะ แตก คักแตกแน่เนาะค่ะแตกกระจายเลยเนาะค่ะสำหรับเลขเซียนสมุทรสาครเนาะค่ะ ในวันศุกร์ที่ผ่านมาหวยลาวพัฒนาเนาะค่ะ เข้าตรงๆจังๆเลยค่ะแล้วก็ บ่ได้แม่นเฉพาะลาวพัฒนาค่ะ มาฮอดลาว วี ไอ พี เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของเซียนก็แตกจังๆอีกคือเก่าค่ะเป็นโตเด่นโต เน้นเพิ่นอีกต่างหากเนาะค่ะสำหรับเก้าแปดแปดเก้าค่ะท่านผู้ชมนี่ ออกอีหลีค่ะเลขของเซียนเนาะค่ะ ทั้งช่องก็ยินดีและก็ดีใจกับ เอฟ ซี แฟนช่องที่ได้โชคได้หมาน กับเซียนสมุทรสาครเนาะค่ะกับช่องแพรพารวยเฮาหลายๆเด้อค่ะ ผู้ใดบ่ทันได้โชคได้ลาภเนาะค่ะ งวดนี้ก็มาตามแนวทางกับเซียนใหม่เนาะค่ะเพราะว่าเซียนเพิ่นก็เป็นคนจิตใจดีค่ะท่านผู้ชม อยากให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮามีมีโชคมีลาภเนาะค่ะมีเงินมีทองใส่ คือกันกับแอดมินคือกันเนาะค่ะอยากให้ แฟนช่องเฮามีเงินมีทองใส่กันสุขุสุคนเนาะค่ะมีแนวทางดีๆไว้พิจารณาเนาะค่ะขอเน้นย้ำด้วยค่ะว่าตัวเลขทุกตัวก็เป็นแค่แนวทางให้พิจารณาเนาะค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบอีหลีจังจัดเนาะค่ะผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เก็บไว้พิจารณาก่อนเด้อค่ะเด้อ ต่อไปก็ให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาเนาะค่ะไปติดตาม รับฟังจากปากของเซียนเนาะค่ะให้เซียนเพิ่น confirm ให้ว่างวดนี้เนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ดได้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใดแน่เนาะค่ะสำหรับสูตร หวยลาวหวยฮานอยในงวดวันจันทร์ที่ยี่สิบสี่ ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้เนาะค่ะไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะเซียน
ครับสวัสดีครับ
ค่ะว่างอยู่ใช่ไหมคะ
ว่างว่าง
ค่ะวันนี้เรามีนัดกันนะเซียน ลงสูตรหวยลาวหวยฮานอยงวดวันจันทร์ที่ยี่สิบสี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ หลังจากที่งวดวันศุกร์ที่ผ่านมาแตกตรงๆเลยนะเซียนเนาะเลขห้าสี่เข้าตรงๆเลยค่ะหวยลาวพัฒนาวันนี้เราจะมาตามแนวทางของเซียนสมุทรสาครต่อนะคะท่านผู้ชม
ครับ ครับ
วันนี้ก็ได้ทำไว้แล้วใช่ไหมคะเซียน
ครับ ครับ
ค่ะ ก็เริ่มเข้าเรื่องเลยนะคะเซียนเนาะ
ครับผม
ค่ะ เริ่มต้นที่เลขวิ่งก่อนเลยค่ะ
เลขวิ่ง
ค่ะ
วันนี้วิ่งสี่
งวดนี้วิ่งสี่
สี่
สี่กับอะไรนะคะเซียน ฮัลโหล
วิ่ง วิ่ง วิ่งสี่กับศูนย์
วิ่งสี่กับศูนย์นะคะ ค่ะ
จับคู่ก็มี สี่ศูนย์
เดี๋ยวนะสี่ศูนย์นะคะ ค่ะ
เจ็ดศูนย์
แล้วก็มีเจ็ดศูนย์ค่ะ
สี่สอง
สี่สองเหรอคะ
ครับ
สี่สองค่ะ
สี่เก้า
แล้วก็มีสี่เก้า ค่ะ
สามตัวก็มี
สาม
ศูนย์สี่สอง
แป๊บหนึ่งนะคะเซียนสามตัว มีศูนย์ สี่ สอง
ศูนย์สี่สอง
ค่ะ
ศูนย์สี่เก้า
ศูนย์ สี่ เก้า
ศูนย์ สี่ศูนย์เจ็ด
สี่ศูนย์เจ็ดเหรอคะเซียน
ครับ
สี่ ศูนย์ เจ็ดค่ะ
ครับ
เลขเซียน น้อยๆเน้นๆกว่าเดิมอีกนะคะชุดนี้เนาะ สี่เก้านี่เซียนกลับหัวให้ เอฟ ซี เราไหมคะเป็นสี่หกด้วยไหม
ครับ
ก็ เดี๋ยวให้แอดกลับไปเลยนะคะเป็นสี่หกด้วยเนาะเพราะว่าเพราะว่าเลขเซียนถ้าเก้าชอบกลับหัวเป็นหกเรื่อยอยู่เนาะเซียนเนาะ
อ่า อ่า
ค่ะ งวดนี้ก็ชอบเท่ากันใช่ไหมคะ หรือมีตัวเน้น
ครับ
ชอบเท่ากันเนาะเซียนเนาะ
ครับเท่ากัน
ค่ะสูตรนี้ของเซียนสมุทรสาคร ก็เป็นสูตรรวมนะเซียนเล่นได้ทั้งลาวทั้งฮานอยในสูตรเดียวกันเหมือนเดิมนะคะ
ครับผม
ค่ะ เซียนสมุทรสาครจัดให้น้อยๆเน้นๆเลยค่ะเดี๋ยวแอดขอทวนตัวเลขของเซียนหน่อยนะคะ
ครับ
ค่ะงวดนี้ เป็นงวดวันจันทร์ที่ยี่สิบสี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ เลข
ครับ
สูตรรวมลาวฮานอยเล่นได้ทุกลาวทุกฮานอยในสูตรเดียวกัน ที่เซียนจัดให้มีสี่กับศูนย์คือเลขวิ่งเนาะเซียนเนาะเลขเด่นนะคะ
ครับ
แล้วก็สองตัวที่เซียนจับให้มีน้อยๆเน้นๆเลยค่ะ แค่รวมทั้งสี่หกก็คือแค่ห้าหางนะคะกลับหัวให้เรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ คู่แรกมีสี่ศูนย์ เจ็ดศูนย์ สี่สอง สี่เก้าแล้วก็สี่หกนะคะ ครบนะคะเซียน แล้วก็สามตัวของเซียนที่เซียนจัดให้เนาะสามชุดสามหางค่ะคือ
ครับ
ศูนย์สี่สอง ศูนย์สี่เก้าแล้วก็ ศูนย์สี่เจ็ดถูกต้องไหมคะเซียน
ครับผม
ค่ะ นี่คือตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลของเซียนสมุทรสาครในงวดวันจันทร์ที่ยี่สิบสี่ตุลานี้นะคะก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องเรา ได้โชคได้ลาภกับเซียนเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะคะให้เลขแตกปังๆยกช่องเหมือนเดิมนะเซียนเนาะงวดนี้เนาะ
ครับผม
ค่ะ อวยพรให้ เอฟ ซี เราหน่อยค่ะเซียนพรุ่งนี้เป็นวันพระด้วยค่ะวันพัระใหญ่ด้วย
คร บ ขอ เอฟ ซี ของช่องแพรพารวย มีโชคมีลาภ กันเฮงเฮงปังปังกันทุกคนนะครับ
ค่ะสาธุสาธุค่ะ ก็ขอ
ครับผม
ค่ะ ก็ขอขอบพระคุณเซียนมากๆนะคะที่มาแบ่งปันแนวทางให้แก่ช่องแพรพารวยเราค่ะขอคำขอให้คำอวยพรของเซียนเป็นจริงนะคะขอขอบพระคุณค่ะเซียน
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชม นี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลเนาะค่ะของเซียนสมุทรสาครเนาะค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรร่วมเนาะค่ะท่านผู้ชมเล่นได้ทุกเล่าทุกห้าน้อยในสูตรเดียวกันเนาะค่ะเซียนสมุทรสาครบ่ว่าจะเป็นเลขใหญ่หรือเลขน้อยเนาะค่ะเพิ่นจะให้หน่อยๆเน้นๆเนาะค่ะเพิ่นจะบ่ให้หลายชุดหลายหางเนาะค่ะสำหรับงวดนี้เนาะค่ะเพิ่นก็ให้หน่อยๆเน้นๆคือเก่าเนาะค่ะ ขออนุญาตทวนตัวเลขอีกรอบนึงเด้อค่ะ ที่เซียนให้มาในมื้อนี้เนาะค่ะวันจันทร์นี้เนาะค่ะ คือเลขวิ่งเลขแลนเนาะค่ะสองตัวคือสี่กับศูนย์เนาะค่ะที่เซียนเด่นให้คือสี่ศูนย์ เจ็ดศูนย์ สี่สอง สี่เก้าเนาะค่ะแล้วก็สี่เก้าตัวนี้กลับหัวเนาะค่ะ แอดมิน ว่าให้กลับหัวให้เป็นสี่หกเนาะค่ะ กันพลาดเนาะค่ะท่านผู้ชมกะหน่อยๆเน้นๆคือเก่าเนาะค่ะพูดและการเลขสำหรับเลขสามตัวเนาะค่ะที่เซียนจัดให้เนาะค่ะสามชุดสามหางเน้นๆเลยเนาะค่ะคือศูนย์สี่สอง ศูนย์สี่เก้าเนาะค่ะแล้วก็สี่ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดที่มักที่ชอบนะคะไปเที่ยวไปเล่นต่างประเทศเนาะค่ะบ่ควรพลาดเนาะค่ะสำหรับสูตร นี่เนาะค่ะของเซียนสมุทรสาครเป็นสูตรที่เพิ่นคัดกรองออกมาแล้ว ว่าเข้าดีเนาะค่ะท่านผู้ชมถ้าแตกคือแตกตรงๆเลยเนาะค่ะเลขเซียนสมุทรสาคร ที่เพิ่นเฮ็ดมาเนาะค่ะ ถ้าเขาเข้าตรงๆอีหลีค่ะท่านผู้ชมแทบจะบ่ได้กลับเลยเนาะค่ะแต่ละงวดเนาะค่ะ แล้วก็ ขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาเนาะค่ะที่ไป เอาตัวเลขกับเซียนเนาะค่ะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในงวดนี้ ก็ขอให้ร่ำๆรวยๆกันสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะขอขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ